สวัสดีครับวันนี้มาผม nrocking นะฮะวันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องคนคนหนึ่งครับ แล้วก็นิทานเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดของ บุคคลที่ชื่อว่า KN CRAZY นะแล้ว วันนั้นเป็นวันที่เขารอคอยมาเนิ่นนานนะว่าเขาจะได้รับของขวัญอันใดจากแฟนคลับของเขาบ้างนะครับ เอ้ยนั่นครับมีคนคนแรกเดินเข้ามานะครับ อ๋อบุคคลคนนี้คือติ่งเวียโซนะฮะ เขาจะเอาของขวัญอะไรมาให้ KN CRAZY นะไปรับชมบทสนทนากันได้เลยครับ โอ้ยพี่ KN CRAZY ครับโอ้ผมอยากเจอตัวจริงมานานแล้วโอ้โหนี่ครับของขวัญผมครับแล้วผมอยากรู้ว่า พี่เล่นไหมครับเซิร์ฟอะไรครับ โอ้ยผมอยากเล่นด้วยมากเลยครับ เดี๋ยว เสียง KN CRAZY เขาดัดจริตขนาดนี้เลยนะครับ <laughs> โอ้ย โอเคไปชมกันเลยครับ
พี่เล่นเซิร์ฟไหมครับข้างนอกค่ะ
โอ้ครับผมขอบคุณมากครับโอ้ยโอเคครับผมกลับก่อนนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
เอาละครับมีบุคคลที่สองเดินเข้ามาแล้วครับโอ้โหคนคนนี้เขาเป็นใครครับ อ๋อบุคคลคนนี้เป็นเด็กหอยเหม่อนะครับโอเคครับเขาจะเอาของขวัญอะไรมาให้ KN CRAZY เนี่ยครับลิ้นพลัน โอเคครับไปชมกันเลยครับ พี่ KN CRAZY ครับผมอยากเจอตัวจริงมานานแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วครับขอเยิบหน่อยเฮ้อ
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะขอให้โชคดีค่ะ วันนี้เหนื่อยจริงๆเลยตั้งแต่เช้าเลยจะเจออะไรก็ไม่รู้
และในขณะนั้นมีบุตรชายร่างงามเข้ามาคนหนึ่ง คนนี้คือผมเอง แม่งยอตัวเองด้วย <laughs> โอเคครับเนื่องจากวันนั้นผมได้ เหมือนจะเป็นการโกหกก็ว่าได้นะครับว่าจะ ลืมของขวัญไว้ผมแต่ผมที่จริงผมจะมาเซอร์ไพรส์นะฮะ โอเคแล้วผมก็ได้ให้ของขวัญนั้นไปนะครับ
โอ้นึกว่าจะไม่มาให้แต่ละโถชอ
เอางั้นกลับเลยครับ
เดี๋ยวล้อเล่น
เสียง KN CRAZY ยังกระเจ็บคอเนี่ยโอเคครับชื่อเรื่องนิทานว่าคนคนหนึ่งนี้ คือความหมายก็คือความสำคัญของแต่ละคนนั้นเราจะไม่สามารถทดแทนกันได้เลย เพราะว่าความสำคัญของแต่ละคนนั้นจะแตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็อยากให้รู้ว่าถ้าพี่ KN CRAZY หรือพี่ขวัญนะถ้ายัง แบบในเวลาหนึ่งขาดคนสำคัญคนหนึ่งไปนะครับก็ยังมี ผมหนึ่งคนแล้วก็แฟนคลับของพี่อีกหลายคนเลยนะ ที่มีทั้ง fan art หรือแฟนคลับที่ติดตามตั้งแต่พี่มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็ยังมีนะ คือนี่คือหนึ่งกำลังใจหรือหลายกำลังใจที่พี่สะสมมาตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะ ก็อย่าเพิ่งหมดหวังกับ ความสิ้นหวังบางอย่างนะฮะ บางอย่างมันก็แก้ไขได้นะฮะ แต่บางอย่างก็แก้ไขด้วยตัวเองไม่ได้จริงๆ ก็ปรึกษาพวกแฟนคลับได้นะฮะ โอ้ย ลิ้นพันละ คือของขวัญนี้ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นของขวัญที่ใหญ่มากหรือจะเล็กมากนะ ผมว่า ผมทำที่เท่าที่งบผมมีนะ คือผมได้เคยไปคอมเมนต์ของKN CRAZY แล้วว่า ผมได้ <laughs> ใช้เงินไปเกือบพันแล้วก็ตังก็หมดแล้วนะครับ ผมก็คิดว่าคลิปนี้ มันคงไม่ ยังไง มันคงยังไม่พอนะฮะ คือ คิดว่ามันก็คงทดแทน พวกราคาแพงๆ ของขวัญทำมืออะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ แต่สิ่งนี้ผมทำมาด้วยความตั้งใจแล้วก็แบบทำมาจากตั้งใจจริงนะฮะ แล้วก็ขอสุขสันต์วันเกิด KN CRAZY นะ แล้วก็ <laughs> ขอโทษที่โกหกไปด้วยนะ ถ้าไม่โกหกนี้จะไม่เซอร์ไพรส์เลยนะ โอเค ก็ขอให้ KN CRAZY มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่กับ แฟนคลับไปนานๆ แล้วก็ขอให้ทำสิ่งที่ดี แล้วก็เป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติด้วยนะ โอ้ยแม่งไปการเมือง <laughs> โอเค ขอให้คิดอะไรได้อย่างนั้นนะ ขอเป็นสิ่งดีๆนะ ยังไงพี่ก็ <laughs> คิดสิ่งดีๆไว้แล้วล่ะ โอเคครับ ไม่ได้ประชดนะ <laughs> โอเคครับ ก็ขอขอบคุณที่มานั่งดูคลิปและมานั่งฟังนะฮะ โอเคครับ เหมือนจะเป็นคลิปเพี้ยนๆกากๆอะไรคลิปหนึ่งก็ทำมาจาก Adobe After Effects ทั้งหมดนะ เพราะผมก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรขนาดนั้น โอเค ก็ขอบคุณจริงๆที่มารับชมนะฮะ ก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ และก็นี่เป็น intro อีกหนึ่งของขวัญของผมที่จะทำให้นะฮะ เนื่องจากเห็นบ่นๆว่าอยากได้ intro มากมายอะไรประมาณนั้นนะ โอเค แล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ
My name is. My name is.
แล้วก็ปิดท้ายนะฮะ สำหรับคนที่สนใจจะทำ intro นะ เดี๋ยวสามารถติดต่อผมได้ที่ YouTube แล้วก็แฟนเพจ แล้วก็ที่YouTube User ของผมนะฮะ แล้วก็ ผมจะไม่สอนโดยตรงนะ ผมจะให้นำไปศึกษานะฮะ ถ้าผมสอนก็เหมือนผมให้คุณศึกษาไปโดยตรงนะฮะ ก็ให้ไปดูคลิปเอาดีกว่าครับ คือเวลาผมศึกษาผมก็ศึกษาจาก YouTube นะ ถ้าใครจะทำ intro นี้ต้องมีความอดทนสูงมากนะฮะ เพราะว่าจะทำแค่1ชั่วโมงนี่ไม่เสร็จแน่นอน คือ intro ดีๆที่จะออกมาได้คือต้องศึกษาเป็นเวลาประมาณ2ชั่วโมงยังต่ำนะ คือศึกษาจาก YouTube โดยตรงนะฮะ แล้วนี้ก็หมดหน้าที่นะฮะ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอใหม่ครั้งหน้านะครับ โอเค บ๊ายบาย